ผักบงน้ำเอิญ
ผักบ้งอยู่พูนห้องปะเฒ่า
รีบไปเก็บคิงเลยดิ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องจ้า มื้อนี้ลูกหลานมาร่วมโตพี่น้องจ้า
เคยอยู่ไกลๆมันนำแก่ อืม
สอ สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ป้ามื้อนี้หลานเคยเข้าครัวพี่น้องกินตำบักหุ่งมึงล้างอยู่โคกนะน้อง <laughs> โคกก็บ่ล้าง
ล้างน้ำตามเขาขวกูก็ล้างไว้
อืม
กินมาสะอาดอยู่บ่ล่ะ
กระเทียมเด้มึงใส่ยะ
แซ่บอยู่นี่นะตำมะฮุ่ง
ปลาแดกคันบ่พอก็เข้าไปเอาใหม่
กินกันในขางหัว
มีเด้อน้ำตาลเนาะน้ำตาลปี๊บเนาะในตู้นะ เออ
ผักบงเป็นป่าเลยค่ะเอิญ
เอาไปอันลุ่มมาเด้อเอิญ ตรงนี้กำลังยำพี่น้องแม่ม่าน แม่ม่านน้ำลายแตก เผ็ดอยู่
เห็นกับคนใส่คนใส่
พออยู่บ่ มื้อนี้จักมื้อยังพี่น้องเอ้ย มื้อสันวันดีลูกหลานมาเต้าโฮมกัน
อีเละ
ตะกี้บัก
ตะกี้
บักตีว่าสิมาได้หักพอมันออกมา
อืมวันที่หกอะวะสิมาฉีดยาสองขาบ่
เตรียมแล้วแหละคนบกี่หายนี่เนาะ
อืม เฮ้ยอายอันยังเด้
โอ้ยเล่นบ้านนี่จนอ่อนอากล่ามันจะกินข้าวดูมันบอกมีบอก
อาหาร อันนี้ปลาพอดีแท็กไปแทงพี่น้องโตปลาเบิ่งหน่อยพี่น้องซ้ำนี่ก้อยนี่ ใหญ่นี่นี่ก้อยเขาใหญ่กว่า
คือมันไปแทง
ไปแทงได้สองหีบผู้ใด
คือมันไปแทงแถวบ้านเนาะ
ลูกได้ได้ช่องสามโต
มีแต่ตัวบักใหญ่
นี่ต้มกบปลากูน
เลยมึงไปซักป่านะมึงอย่าเอามาไล่ปลาคอนะมันบ่มีว่ะ
อืม
ปลาคอปลาดุกบ่มี
ได้ถาชิมซีมือ ร้านเคยมันพี่น้องเอ้ยโหมันกินเป็นนัวกว่ากูตัวนี่ จองอยู่ไสเนาะบ้าน สูตรบ้านสูตรบ้านรัตนราศีพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งใส่กะปิ
ปิ้งตับเออปิ้งตับแบบ
ปิ้งยังก็เอามาโลด
เอา
แหลกแล้ว เขาหายแล้ว ไอ้บ่ปลาแดก อืมอย่าคือสิบ่พอดอกคือได้สิพ่อกินนี่
มันคือบางแค่เนาะ
อืมบางมึงเอาต้นใด กูให้เอาต้นเนื้อนี่เชิงมือกูไปนี่
เนื้อเนื้อนี่เขาเอาจุดนะ
อือ โอ้ยสัมพอ
พอบาดเดียวเห็นไง
ต้นเนื้อเนี่ยมันหนาไปเอามาอีก
เดี๋ยวไปสิไปเอามาอีกคงบ่พอ ยังมันก่อน
โอ้ยรอแสบพี่น้องน้ำลายแตกเด้ บ่ได้กินหลายมื้อแล้วตำนะ
อีร้อยไปโรงเรียนบ่
อืม บ่เห็นซ้ำมืด เสพหมูกระทะนี่คืออยู่บ่เด้พี่น้องเอ้ยมาตำบักหุ่งให้กินนี่ มามื้อนี้หยุดงานตอนเช้าพี่น้องแล้วก็สิเมื่อเข้าการเข้างานตอนบ่ายสองบ่ายสามว่าซั่น มื้อนี้พาเมียลงมาซื้อรถห้างว่าซั่นนี่มีแต่โครงกระดูกดอกพี่น้องเอ้ยสิเอาเมื่อขี่ไปทำงานแล้วก็ป้ารถคันนี้ให้เมียค่ะว่าเมียอยากไปอั่น หันไปนี่ซื้อแนวอยู่แนวกินว่าซั่น ก็เหลือแต่โครงอันนี้แหละพี่น้องมีแต่กระดูก บ่บ่ได้ขี่มาให้เบิ่งซะ ตำรวจคือสิบ่ลาดดอก
โอ้ หลัดเด้อ
เฮ้ยย่างก็สิลาดโพดโพดอกมึงก็ถิ่มรถโดดเนาะเอ้ยก็สิย่างเมื่อเอาซะรถนี่ว่าได้นี่
กันนั้นแรกก็ยังว่ามันหลัดก็ให้มันชักบ่ไปเอาดอก
อือ อือ
มันไปเสียเงินกัน
ไก่ก็ยังลากได้เยอะ
โพดลิเหรอเอาพี่น้องเอ้ยตายแล้วกู <laughs> มื้อนะครับขึ้นสวรรค์ก็ยังเสียสี่สิบพันใช่ไหมล่ะใช่ไหมน้องเฮาอะ ไปจอบน้องเสี่ยวอะนะอยู่ทางลงคาสิโนออกมาแล้วว่า
ข้ายังเสียสี่สิบพัน
เออ
พวกกันไปหมูกระทะรอบละแสนรอบละแสนก็เสีย
โอ้ยว่ะ เออ
เอาสวรรค์ไว้เกือบละ
เออ ได้ข้าวสองถ้วยบ่ได้สี่สิบพันค่ะ รอแซ่บนะกันเนาะพี่น้องบ่ว่าระยะห่างอื้อน้ำลายแตกจวดหอมเด้
อ่า
อืมพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง ทั้งยำทั้งตำทั้งแกะทั้งปอกอ
มาหุงย่างนะมันืนา
ม
มาหุงพุ่นนะมันอยากบา
แซ่บแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เอาวัดมาเฮือนนะครับ เพราะตามหลัง
ออกเมื่อถ่ายคลิปแม่เขาจอยไปแวะบ้านสีเขียวเพิ่นไปแกงหน่อไม้ให้เขาจังได้เข้ามา
บ้านอยู่ได้หนา
แกงหน่อไม้ไว้ให้สร้าง
เออ
แกงใส่เห็ดปวก
พักแป้นบ่นี่น่ะ
อืมปาดมันแล้วมึงอยาก
เออ
อุ้ยทิ้งบ่นี่นะคือมุดคือตายแน่นี่
อืมใบหวาน
ใบหวาน อัน พ้นเพาะ
พอพื้นหวานและแม่หวานเฮายัดใส่กระสอบกันนะกองอันย่อยอยู่ในขางขึ้นไปทุ่ม
หวานเลย
ที่ขางขีดไฟนะ
มึงปรุงพอดีแล้วเนาะ
จังจะมันลายมันใช่
อันนั้นมันก็ออกแสงอุ้ย
อืม
หวานโง่
แซงกับอีแม่เป็นปอบ
ไม่ปลูกกับน้ำเลยเนาะ
ข่าวดังแล้วบัดนี้ยายมังเป็นกระสือ
หวานกูหาก็บ่ได้ก้นที่เละอะไรเขา
กูแล้ว ไปไปซื้อออกไปนอนอยู่หน้าทรายพุ่นเด้อ
หวานมันนี่
ว่านอนอยู่หน้าซ้ายกับไก่เฮือนเขาเขายากทั้งเก่าแล้ว จับโคกนี่จับโคก
อืม
เชอะ เธอมันเบิดข่าวละ
อืม น้ำลายกูแตกซอ
เชอะ อู้ยไปเลี้ยงนกละมาอีกเลย
เสียงจวดจวด
ไอ้ที่ว่าที่จะไม่ถูก
จับโคกนี่ โอ้น้ำลายกูแตก
โอ้ยอย่าหยอกนะนี่นะมาหยอก อืม
<laughs> อืมซิมซิมซิม
มามา
อืม
หยอกได้พาหยอก
เออเปลี่ยนอ้าวญาติกันอยู่หั่นแหละสูอืม
อืมนี่หยอกนะพระจิ ยัง พระจิเอาอยู่บ่อนเก่าค่ะ
<laughs> <laughs>
ชิมเลย
อืม
เออมันคือบ่เย็นบ่ อืม มันบ่เย็น
อืมอ่ะสดจองเลยติอืมอืมหนาวมึง
ไง
หึพอดีป่ะ
มา อีกบัดนึง
อืมเที่ยวจะซีมลายน้ำลายกูแตกเบิดปากแล้วนี่
เออลูกกูเบิดนะ
พอ
ลูกกูเบิดเหงื่อ
อื
อืม
ม
เอาไปได้เดี๋ยว
บ่ได้ปล่อยว่ามัน
จานก็ได้จานสีขาวตัวในนะ
ปล่อยแล้ว ปล่อยเลยจะไปหาที่โทรศัพท์เขาอยู่โต๊ะ
มา ตัก
โอ้เผ็ดเด้อ
ไปจับเอามาตั้งไว้
อ่ะก็ยังว่ามันเผ็ด
ไปตะเอ้ยเอาอันนี้ไปตากเสแดดดู
อื ม
ไล่ไล่ไปตาก
เสียแต่บ่มีข้าวปุ้นเนาะนี่เนาะ
อืม ตากเสแดด
โอ๊ยน้ำลายแตกพี่ด่าง โอ้ซีมือร้านเคยก็เป็นตะกินอยู่แล้วพี่น้อง
เอาไปเอา
เอาสารมาปูเอ้ยผู้ผู้สารนี่นี่นี่ อาหารเที่ยงวันนี้ โอ้โหเข้ามาบักลีก
ห่างกันแล้ว
มามาพี่น้องมา
เขานะโจกกันเด้อชู
เหยื่อแล้ว
จังสิจังสิตื่นเข้ามา
หับพรก่อนเบ้อ
หับพรอะไรวะ เซอร์
อ้าว
ร้อยเอ้ย พอดีแท็กกันยังบอกเขามาตะเลียงงัวซะพี่น้อง
ร้อย ขอพัดลมหน่อยร้อย
ร้อยเอ้ย เอามาวางนอกพี่ลูกแม่สิเอาพัดลมนี่มา เข้ามาบักลีก
มามา
โอ้ยแม่ฮอดแห้ง
ยายเนี่ยสิขาด
มาหน้าวางนอกพี่ลูกกินแล้วจะเอา
สั่งกันไป
ฮอดอยู่สู ฮอดอยู่สู
ฮอด
ออกมาหน่อย
เราจะกลับมาถึงแข่งหนึ่ง
จกกันเด้อเขานะ
ยกเด้อ
แม่งบอกกินเลย
บักลีกบ่กินติ
เขากินแล้วเขาก็มาเขาเยิน
โอ้ยของแม่นแหละ
กินข้าวแล้วก็มา
ลุยหามาพี่นางมาลุกมานี่ข่าว
หน่อยเขาไม่จิ้มเดียว
เอาเด้อไปข่าวเด้อ
มันไม่เคยมากินแต่เพื่อนไหม
สวัสดีพี่น้อง อืม
อืมเบิดเลย
สุดยอด
ไม่อยากก็อยากให้กิน
บ่อยากกระสิคมเฮงมันอะไร อีร้อยบ่กินบ่
อืม
เอามามา
เอาถ้วยมาที่พี่นางฮะจะแบ่งให้เขา เดี๋ยวนะเอาถ้วยมา
กินได้ลอยมือ
อืม เอ๊ะ
เป็นอะไร
มาใหม่
ชี้หนาม
มากินมาเปิดมาแม่
พวกเป็นประเภทเป็นอะไรเนาะชี้หนาหักไปเลยประเภท
เอาพริกอันนั้นมันเผ็ดนะ กลืนลงไปผลอย่างเผ็ด
อืม มาเลย
ว้ายพริกขายได้ลูก
จำหู
กินตามมากินเราดีเลย
นั่งเนาะ
อีลอยมันไม่ได้เป็นคนดังได้หนูเอ๋ยมันปล่อยอีลอยนะ ก็สิจ้างให้กับกูเดี๋ยวจะส่งกันสั่งเดือนเพื่อนฉัน มันไม่ได้ดังนะคะ
ไม่ไทยเหรอ ฮะ
คิดหน่อย
เบิดว่าหนึ่งซักเข็มหนึ่ง เบิดแปดสิบบาท
นะครับ อย่าให้มันตัดเด้อผมนะเพราะหลังจะไปมันคือตัดแต่เสือนะมันยาวๆคือคือเช้าเอง
ก้อยนะบ่
คือเช้าคอย
มีเอาก้อยนะ
อืมงาม
เฮ้ย
เนี่ย
ผมมันตกบิ๊กแข่งพี่
ตัดออกน้ำเลยได้ ฮานะเบิ่งตลอด
เอ้าถ้ากูอยู่ใกล้ทำไมลมหรือวะ
แล้วดึงพัดลมเลยนะ หักฮะ
กิ๊ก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 
ถ้ายันมาอิ่มถึงมันเบิดเด้อ
มาแล้ว
อืม
อืมนี่กระปุ่น ปุ่นจะแย่ ฮอดฮอดฮอด อืม หลานสิกินบ้ากับหมูสะเต๊ะนี่ เหรอ
มาหาไปโรงเรียนบอก
ไปแล้วมาแล้ว
ท่านในข่าวปกตินะ
แบบมหา บ่หาแล้วบ่คะ เพื่อมันช่องปีจบนี่เอิญ บ่ใหญ่ไปได้แล้วเนาะ
ตั้งแต่ข่าวปกติกระ
บ่ใหญ่ละ
ต่อมาแล้ว
ตือ
ทำเก่า มันยังขี่ได้เดี๋ยวเอาหล่นห่างมึง
ได้แล้วมันเป็นยัง แต่ถ้าเปิดน้ำมันได้เลยนะนิดนึงจะหอดหรือเปล่าบักสอง
ครับ
มาถือมันสี่พันผม
เนี่ยนั้นยังแหลนไปซื้อสี่พัน ปวดโพ เดี๋ยวแต่ห่างกระดูก กระดูกกระบุครบซ้ำนะ ที่ส่วนมานะ
โกมันบ่มีแนวนั้นชูซื้อมาน่ะ
สิมีอีช่างกับแม่
นี่
หึ
มันก็คืออะไรกัน มันอีกมากของจะเบิด
มากมากมาหัว
อืม
ไอ้พอมันเป็นพี่น้องกันกับบักกู มันบอกกูอันกูรถกันบักน้อยคันเก่าบักหามคันเก่ามากเบิด
มันกี่ได้เดี๋ยวก็มากหรอวะ ร้อยก็เปิดดัง
ให้อันซื้อกูใจให้มัน
น้อยเอ้ย น้อย เปิดดังเลยลูก จะหาเขาหัว
อ่า
ขึ้นนี้ หมูกระทะไม่อยู่ปืน
ฮะ
หมูกระทะไม่อยู่ปืนคือ
ลอยมันจะยินออกมาหอดผิดได้ลอย
ต้องใช้คนใส่คือ
คอยเปิด
ลูกปืนไง
ปืนเนาะ
แม่งถ่ายคลิปนะ
ปืนอีนี้มันลูกปืนมอน
ปืนล่ม
อ๋อ ใครลง
เขาถ่วงบ่ลูกค้าถ่วงบ่
มาเห็นเนาะ
เขาเห็นน้ำหมองไปเอานะ
ขอเก็บหมูเขาบอกเห็น
นี่มองขาดนะ
อืมอ่า
อืม
มีคนใส่เหรอ
โอ้ปัญญามาแขวฮักแล้ว
หัวหินลายได้สอบนี่สอบเป็นสีน้ำลางนี่ มีแต่หัวหินขาวๆน่ะ ป้าพวกคุณระว่างแขวลงเบิดแห้ง
อืม หัวหินอีหยังก็เป็นขาว
เออเป็นขาวๆคือขาวนี่ อัน ตะเก้านั่นเป็นเป็นดำๆแล้วกูเห็น กูผัดนะอันนี้มันเป็นขาวๆแล้วบ่เห็นมันขาวคือขาว
ลองชิมปลาขอก่อน มันเป็นตะอย่างนะทุก
คือแพงเลยนะ
ปลาแพงในสองหีบ
ๆคนลวงจับไปทักคนลวง ไปแทงเหรอหาหาใจ
อยู่
ทำบังคับเนี่ย
มันเลยไปแทงต้นผ้าแม่ ตายกว่าแล้ว
คนตู้คนผ้ามากเหมืองก็ไปหาแข้งบ่
โทรศัพท์คือการหยามเฮ้ย
อืมปั่นขนมปั่นข้างหน้าปั่นเข้าสิให้อยู่ให้น้องให้หน้ากันพาห้อง
ก็ก็คือมันเป็นเล็กเดียวเขาวิ่งเนาะ
แสงผ้ามันได้ว่ามันบ่ได้ว่าคนนะ
แรงใช้
มันผ้าไปเลยนะ
แรงมันดูด
มันเห็นบ่อินเดียนะตายเจ็ดคนผู้เพื่อนเดียวนะสี่คนค่ะค่ะ
น้ำมันนะ
เอาเขาข่าวมีแต่หยุดแต่เดือนก่อนเขา
มันขึ้นแล้วก็ไปแล้วเขาจะไปหรือเปล่า
บอกมันก็กูดูนะบ่แม่
ไป
เออ
ไปซุย
ซื้อนะไปปุ้ยนะ ส่วนกูนี่แหละกูหาว่ายังกินข้าวบ่แซ่บบ่อยากไป
อีปุ้ยกับไป
หาคนบ่
อีน้อย
อ่าโอ้โหก็
อีเดือน
หกเนาะทำมาอี
ไปสิไปมือได้มือได้ก็บ่ได้ไป เนี่ยตำรวจ มือนะคะอีเวลลัดจักลัดมาแนวใด ลัดป่าลัดดง
เป็นเนาะพาลัดเออบ่แม่นเนาะ
ไปง่าย
บ่แม่นลืมลืม
กูนี่หูทางลัด
เราเรา
เขาถามหาไปเลยมึงแบบมาวิทย์เลย
เออหูตัว ถ้าน้องบ่บอกก็สิหูซะบ่
หลัดหลัดไปที่หลัด
อันนี้ใกล้ๆนั่นเนาะจะแหลด หลัดมากกันแน่ไปเห็นตำรวจยืนอยู่
อืม
นั่นแหละเขาเลี้ยวเห็นเขาสิมาหลัดบ่อนหลัด
อืม
ว่าอีหลิวเว้ย มาพี่ไปมางงบ่ทัน ถามว่า หมู่เจ้าคือบ่มาวะจ้ะ ถามอีกู มันบ่จักน้ำเขาแล้ว เออเขาเถื่อน
เออบ่แม่นรถเตือนมีหนังสือเบิดให้
ใบขับขี่มันก็มีอีกนะอีหลิว
เป็นบ้าไปเสียเงินให้เขา
อืม
รถมีหนังสือโอ้ยเว้าเคลียร์เลยกับเมื่อเสยสิเป็นหยัง รถมีหนังสือ
ก็มีหมวกกันน็อกก็มีกลางป่าบ่มีแว่น
เขาก็เว้าอยู่แล้ว เขาเว้านะ
เขาอยากได้เขาอยากได้แสนหนึ่งบ่หรือสองแสนนี่แหละให้เขาร้อยหนึ่งบ่วะ
เขาเตือนให้เขาทราบบัญชีก็ได้
เออ เฮ้ยล่ะ
มันตัวหน่วยรัดฟังงานเอางานตัวอยู่ทางขวาแล้วเขาก็เป็น ตัวยังไม่แรงเลยเขาต้องฝึกงาน บอกให้มาเศร้าเลย
มันเป็นผู้ใหญ่เนาะ
ก็หาพอพุทธแล้วลูกมาเนี่ย ได้แล้ว เนาะ ยังไงฮะ หืม มันกินยังไงฮะ
อืม อีเอิญนี่มันโกรธเข้ามาอีก
ได้พี่น้อง ไว้ มันกินเพชรแต่ล้นล่ะ
ตัวเอง
ช่วงนี้นะบอแม่ก็โอเคอยู่แม่ ห่างข้าวพัดแต่ว่ากระเพาะขึ้นกินเพชรบ่ค่อยได้ พ่อก็กินนะพี่น้อง ฮู้ร้านเคยเห็ดเฉนกูล่ะ
แกะ
สวัสดีพี่น้อง